ฟันสองนะคะ ฟันสองบน ฟันสามล่างนะคะ มาดูสามตัวนะคะ มาดูสามตัว เพื่อนๆคะ แตกสามตัวนะคะ รอบนี้ แปด สอง ค่ะ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆคอหวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ แอด เอ็น เอ็น นะคะ วันนี้ก็ใช้วิธีการเขียนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่ผลยี่กีของเว็บ tamjaibet นะคะ วันที่สองนะคะ เดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็วันนี้ก็มีสูตรมาฝากเพื่อนๆนะคะ สูตรนี้ก็ทำเป็น Excel ให้เพื่อนๆแล้วนะคะ เพื่อนๆบางคนก็อยากจะรู้วิธีการคำนวณนะคะ เอ็น เอ็น ก็เอาวิธีการคำนวณมาฝากเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะเริ่มที่รอบ เจ็ดสิบสอง นะคะ เป็นต้นมาเนาะ ก็ เอ็น test รอบที่ เจ็ดสิบสอง ถึง เจ็ดสิบสี่ มันเข้านะคะ เดี๋ยวจะเริ่ม test ตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง ไล่มาเรื่อยๆนะคะ ว่าเออมันเดินดีหรือเปล่าและสูตรมันคำนวณยังไงนะคะ โอเคค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เราจะเอารอบที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ มาหารอบที่ เจ็ดสิบสอง ผลมา สี่เจ็ดสอง ค่ะ ล่าง ศูนย์หนึ่ง นะคะ โอเค ล่างไม่ได้เอามาคำนวณใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราจะเอา สาม ตัวบนตัวนี้นะคะ มาคำนวณนะคะ นั่นก็คือเอามาคูณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็กดเท่ากับนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เอ็น เอ็น ก็จะสอนวิธีการเจาะเพื่อนๆไปด้วยนะคะ เป็นวิธีการเจาะแบบ เอ่อ ให้เข้าใจเลยนะคะ ว่า เอ็น เอ็น เจาะยังไงนะคะ โอเคค่ะ วิธีการคำนวณก็แจ้งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาคำนวณนะคะ เอา เจ็ดสี่สอง นะคะ มาคูณกับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดเท่ากับ หนึ่งทีนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ผลนะคะก็จะมา แปดเก้า นะคะ แปดเก้าจุด หกแปด นะคะ แปดสิบเก้าจุดหกแปด นะคะ ตัวฟันนะคะ ตัวฟันก็คือ หน้าจุดและก็หลังจุดนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็ทราบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับที่ใครที่ยังไม่เคยดูคลิป ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็จะเอาให้เข้าใจเลยแล้วกันนะคะ ตัวฟันจะเป็นสองตัวนี้นะคะ เพื่อนๆแนะนำให้แทงสองตัวนะคะ หรือว่าเอาที่เพื่อนๆเอ่อ ชอบแล้วกันนะคะ เป็นชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ ส่วนวิธีการเจาะนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เราจะเอาทั้งหมดนะคะ mawin แปดเก้าหกแปด แบบนี้นะคะ เราจะวิน ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ โอเค เริ่มเลยนะคะ ตัววินก็จะเป็น ตัวเจาะนะคะก็จะเป็น แปดเก้า แปดหก และก็ แปดแปด นะคะ แล้วก็มาเริ่มตัวนี้นะคะ แล้วก็ เก้าหก นะคะ แล้วก็ เก้าแปด เก้าแปด มันมีแล้วเนาะ เป็นมีตัว แปดเก้า นี้นะคะ ก็ข้ามไปนะคะ ส่วน หกแปด มีแล้วนะคะ เป็น แปดหก ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวเจาะก็จะมี สอง ตัวก็จะมีแค่นี้นะคะ แล้วก็จะมีเจาะ สาม ตัวนะคะ แปดเก้าหก นะคะ แล้วก็ อ่ะ มีแค่นี้ละกัน ตัวเจาะ สาม ตัวก็จะมีแค่นี้นะคะ แปดเก้าหก นะคะ เพื่อนๆ แล้วผลนะคะ ผลรอบที่ เจ็ดสิบสาม นะคะ ผลมา สองศูนย์เก้า ล่าง สี่ห้า นะคะ ตัวเจาะไม่เข้านะคะ ตัวเจาะไม่เข้าแต่ว่า รูทเก้าเข้านะคะ เพื่อนๆ ตัวเจาะไม่เข้าแต่ว่ารูทเก้าเข้านะคะ รอบนี้ก็บวกมาสวยๆค่ะเพื่อนๆ รอบแรกก็ผ่านไปนะคะ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรอบถัดไปกันเลยนะคะ รอบถัดไปก็คือรอบที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ เราจะเอาผลรอบที่ เจ็ดสิบสาม มาหานะคะ รอบที่ เจ็ดสิบสาม ผลมา สองศูนย์เก้า ล่าง สี่ห้า นะคะ สองศูนย์เก้า ล่าง สี่ห้า เราก็จะเอา สองศูนย์เก้า นะคะ ไปคูณกับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รอบนี้ได้ เก้าจุดเจ็ด นะคะ ก็จะฟันนะคะ สามเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง นะคะ ตัวฟันคือ เก้า และ เจ็ด นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ จะเป็น สามเก้า สามเจ็ด สามหนึ่ง เก้าเจ็ด อ้าว เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง นะคะ อันนี้คือเจาะสองตัวค่ะ ส่วนเจาะสามตัวจะเป็น สามเก้าเจ็ด สามเก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ เก้าเจ็ดหนึ่ง แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ตัวเจาะมีแค่นี้นะคะ ส่วนผลนะคะ ผลรอบที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ ผลมา หกห้าเจ็ด ล่าง เก้าเก้า นะคะ หกห้าเจ็ด ล่าง เก้าเก้า นะคะ รอบนี้ รอบนี้เจาะไม่แตกอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามาเด้งนะคะเพื่อนๆ มาเจ็ดนะคะ แล้วก็มาเก้านะคะ เด้งบนล่างเลย โอเค รอบนี้ก็เด้งบนล่างไปสวยๆนะคะ หกห้าเจ็ด ล่าง เก้าเก้า นะคะ เดี๋ยวไปรอบถัดไปเลยนะคะ รอบที่เจ็ดสิบห้านะคะเพื่อนๆรอบที่เจ็ดสิบห้านะคะ เราก็เอารอบเจ็ดสิบสี่มาหานะคะก็คือหกห้าเจ็ด ล่างเก้าสิบเก้านะคะวิธีการหานะคะก็เอา หกห้าเจ็ดนะคะคูณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับนะคะรอบนี้จะฟันสี่แล้วก็แปดนะคะ ฟันสี่แล้วก็แปดนะคะก็คือ หนึ่ง สอง สี่นะคะ จุดแปดสามนะคะตัวฟันนะคะก็จะเป็น สี่และแปดนะคะ ตัวเจาะค่ะ หนึ่ง สองนะคะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สามนะคะ สอง สี่ สอง แปด สอง สาม สี่ แปด สี่ สามและก็ แปด สามนะคะตัวเจาะเยอะนะคะเพื่อนๆเยอะนะคะแต่ว่าลิมิตมันจะอยู่ประมาณที่สิบตัวนะคะสิบตัว ไปกลับนะคะก็จะอยู่ที่ยี่สิบตัวนะคะแทงตัวละบาทก็ยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆส่วนเจาะสามตัวนะคะก็จะเป็น หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ แปด สอง สี่ สาม แล้วก็สี่ แปด สามนะคะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะว่าจะตามเจาะหรือเปล่าหรือจะเอาเจาะแค่เจาะสองตัวหรือเอาจะเอาแค่เจาะสามตัวแล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะ โอเคค่ะผลนะคะรอบที่ รอบที่เจ็ดสิบห้านะคะผลมา ผลมา แปด สาม แปดนะคะล่าง สาม หกนะคะ โอเครอบนี้ รอบนี้แปดมานะคะแล้วก็ น่าจะได้ลากด้วยนะรอบนี้แปดมานะคะแล้วก็เจาะไปนะคะสาม แปด แปด สามตัวนี้นะคะเจาะแตกไปนะคะบนนะคะ รอบนี้ก็สวยๆนะคะแปด สาม แปดเจาะแตกบนแปด สามนะคะเพื่อนๆ โอเค ยังเข้าอยู่นะคะตอนนี้ก็ สามรอบติดนะคะเพื่อนๆสามรอบติดนะคะ สามรอบติดเดี๋ยวก็ลอง test ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็ เอ็น เอ็น ลอง test ไปแค่นี้ก่อนที่จะมาอัดคลิปนะคะต่อไปนี้ก็คือ test สดนะคะเพื่อนๆ test สดๆเลยคือยังไม่เคย test ก่อน ก่อนมาทำคลิปนะคะตัวนี้โอเครอบถัดไปนะคะเอาแปด สาม แปดนะคะ ล่างสาม หกนะคะ เราจะเอามาคำนวณเหมือนเดิมค่ะสูตรค่ะ สูตรแปด สาม แปดคูณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เท่ากับนะคะตัวนี้นะคะก็ผลมา หนึ่งห้าเก้าจุดสองสอง นะคะ หนึ่งห้าเก้าจุดสองสอง นะคะ หนึ่งห้าเก้าจุดสองสอง ตัวฟัน เอ้ย เออ ตัวฟันก็คือ เก้า และ สอง นะคะ ส่วนตัวเจาะจะเป็น หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งสอง นะคะ ห้าเก้า ห้าสอง แล้วก็ เก้าสอง แล้วก็ สองสอง นะคะ ตัวเจาะ สอง ตัวมีแค่นี้นะคะ ส่วนตัวเจาะ สาม ตัว หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าสอง แล้วก็ เก้าสองสอง ค่ะ มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆ มีแค่นี้นะคะ โอเค ส่วนผลนะคะ ผลนะคะ รอบที่ เจ็ดสิบหก นะคะ สี่สองหนึ่ง ค่ะ ล่าง สองเก้า นะคะ สี่สองหนึ่ง ล่าง สองเก้า แบบนี้นะคะ มาดูกันนะคะ สี่สองหนึ่ง นะคะ เจาะแตกบนนะคะ ล่าง สองเก้า เจาะแตกล่างไปอีกนะคะ สี่สองหนึ่ง ล่าง สองเก้า เจาะแตกบนล่างนะคะ เด้งๆไปเลยนะคะเพื่อนๆ รอบนี้เป็นรอบที่สี่นะคะ เด้งบนล่างอีกแล้วนะคะ คือสวยงามมากๆเลย ยังไม่หลุดนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อเลย รอบที่ รอบที่ห้านะคะ รอบที่ห้าที่จะเทสให้เพื่อนๆดูกันเนาะ ก็ สี่สองหนึ่ง นะคะ ล่าง สองเก้า นะคะ สี่สองหนึ่ง ล่าง สองเก้า นะคะ คำนวณเลยค่ะ สี่สองหนึ่ง คูณกับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เท่ากับนะคะ รอบนี้จะฟัน เก้า เก้า ตัวเดียวหรือว่า เจ็ด ด้วยก็ได้นะคะ มันมาแบบนี้นะ จะฟัน เก้า ตัวเดียวหรือ เจ็ด ก็ได้ คือกันตายก็คือฟัน เก้า และก็ เจ็ด นะคะ ถ้ากันตายเนาะ ก็จะฟัน เก้า และก็ เจ็ด อ่ะ เจ็ดเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ ถ้ากันตายก็แทง เจ็ด และก็ เก้า นะคะ โอเค ส่วนตัวเจาะนะคะ จะเป็น เจ็ดเก้า และก็ เก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า แล้วก็ เก้าเก้าเก้า แค่ แค่นี้นะคะ เก้าเก้าเก้า แค่นี้ ผลนะคะ รอบที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ แปดหกเจ็ด นะคะ ล่าง สี่ศูนย์ เห็นไหมคะ กันตายเรามานะ ตัวกันตายมานะคะ ก็คือเลขเจ็ดนะคะ ตัวกันตายมานะ รอบนี้ก็ยังเข้าอยู่นะคะ เป็นรอบที่ห้านะคะ เพื่อนๆ รอบที่ห้า โอเค ยังไปต่อนะคะ ยังไปต่ออีกสัก สองสาม รอบแล้วกันนะคะ ยังไปต่ออีกนิดหน่อยแล้วกันเนาะ รอบถัดไปค่ะ แปดหกเจ็ด ค่ะ ล่าง สี่สิบ นะคะ วิธีการคำนวณยังเหมือนเดิมค่ะ แปดหกเจ็ด นะคะ คูณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับนะคะ รอบนี้จะฟัน สี่ และก็ เจ็ด นะคะ ฟัน สี่ แล้วก็ เจ็ด นะคะ ก็ หนึ่งหกสี่ นะคะ ล่าง เจ็ดสาม นะคะ ตัวฟันนะคะก็คือ สี่ และก็ เจ็ด ส่วนตัวเจาะ สอง ตัว หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม นะคะ ไล่ตามเลยนะคะ หกสี่ หกเจ็ด หกสาม สี่เจ็ด สี่สาม และก็ เจ็ดสาม ค่ะ ตัวนี้มีเจาะ สาม ตัวนะคะ ก็คือ หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกสาม หกสี่เจ็ด หกสี่สาม แล้วก็ สี่เจ็ดสาม โอเคค่ะ มีเท่านี้นะคะ ผลนะคะเพื่อนๆ ผลรอบที่ เจ็ดสิบแปด นะคะ ออก เก้าหนึ่งสอง นะคะ ล่าง เจ็ดห้า นะคะ เก้าหนึ่งสอง ล่าง เจ็ดห้า นะคะ รอบนี้ เข้าเฉพาะรูทนะคะ เจ็ด เข้าเฉพาะรูทนะคะ เจ็ด รอบถัดไปค่ะ รอบถัดไปเลย เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณนะคะว่าจะแทงตามตัวไหน แทงเจาะหรือว่าแทงรูทหรือว่าเจาะสามตัว แนะนำเพื่อนๆแทง เอ่อ เจาะสามตัวแล้วก็รูทนะคะ รอบถัดไปนะคะ เพราะว่าเจาะสามตัวนั้นจะคุ้มมากๆเลย ถ้าเกิดว่ามันมาเนาะ แต่จริงๆอ่ะ สูตรแต่ละสูตรอ่ะ มันมีเข้า เข้าสามตัวอยู่แล้วแหละ โอเคค่ะ รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไปเอาเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะคะ เอา เก้าหนึ่งสอง นะคะ ล่าง เจ็ดห้า นะคะ มาหาก็ รอบสุดท้ายนะคะ เพราะว่า เดินทางมา เอ่อ ประมาณ หก รอบแล้วเนาะ ประมาณ หก รอบนะคะ รอบสุดท้ายก็หานะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะคะ คูณกับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่ากับนะคะ รอบนี้ได้ หนึ่งเจ็ดสามจุดสองแปด นะคะ หนึ่งเจ็ดสามจุด สองแปด ค่ะ รอบนี้ฟัน สาม และก็ สอง นะคะ รอบนี้ฟัน สาม และก็ สอง นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งแปด เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดแปด สามสอง สามแปด แล้วก็ สองแปด นะคะ เพื่อนๆ เจาะ สาม ตัวนะคะ หนึ่งเจ็ดสาม นะคะ หนึ่งเจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด สาม สอง เจ็ด สาม แปด เดี๋ยวนะคะ เจ็ด สาม สอง เจ็ด สาม แปด เจ็ด สอง แปด แล้วก็ สาม สอง แปด นะคะ รอบนี้ก็มีตัวเจาะสามตัวนะคะ แล้วก็ตัวเจาะสองตัว ผลนะคะ ผลรอบที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ มา ปากกา แปด สอง เจ็ด ค่ะ ล่าง เก้า สาม นะคะ รอบนี้ เจ็ด สอง แปด ล่าง เก้า สาม นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ รอบนี้ เจ็ด เอ่อ แปด สอง แปด สอง เจ็ด นะคะ ฟัน สอง ตัวบนนะคะ สอง เจ็ด นะคะ ฟัน สอง ตัวบน สอง เจ็ด นะคะ แล้วก็ เอ่อ เจาะ สอง ตัวบน สอง เจ็ด ฟัน สอง นะคะ ฟัน สอง บน ฟัน สาม ล่างนะคะ มาดู สาม ตัวนะคะ มาดู สาม ตัว เอ่อ แปด สอง เจ็ด เพื่อนๆคะ แตก สาม ตัวนะคะ รอบนี้ แปด สอง เจ็ด นะคะ เราเจาะไป เจ็ด สอง แปด นะคะ ถือว่าเข้าโต๊ดหรือว่าจะแทงหกกลับได้เลยนะคะ รอบนี้แตก สาม ตัวนะคะ แตก สาม ตัวนะคะเพื่อนๆ เน้นๆเลย โอเค ปิดจ็อบได้สวยงามนะคะ เดี๋ยวมานับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รอบติด เจ็ด รอบติด ปิดที่แตก สาม ตัวนะคะ คุ้มมากๆ เจ็ด รอบติด แตก สาม ตัวเป็นรอบสุดท้าย แล้วก็มีเจาะแตกไปหลายไปหลายรอบเด้งด้วยนะคะ เพื่อนๆก็สูตรนี้ใช้งานได้ดีนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เอ็นไม่ห่วงเนาะ ก็เอาไปแบ่งปันกันใช้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเข้ากลุ่มของ เอ็น เอ็น นะคะ เป็นกลุ่ม วี ไอ พี เนาะ ก็สามารถทักมาที่ ไลน์ แอด หวย เอ็น เอ็น นะคะ หรือว่า ไลน์ แอด เอส เอ็ม วิน ได้เลยเนาะ ก็วันนี้คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ